สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งซีบีครับ โอ้มาเบิ่งครับ ลูกสาวนักกล้าม เอ้ยกล้ามไหมกล้ามเป็นมัดมัดเอ้ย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 เบิ่งกล้างเต้นเอ้ย
กางออกไว้จะมีก้อนอย่ามันล่ม
เออดีแล้วครับ ลูกสาวดีแล้ว โอ้ยห่อนแดดครับพี่น้องเอ้ยพูดนะทีมงานมารับมานอน โอ้ กลับมาแล้ว ไปอยู่บ้านจนหน้าขาวเบิดเนาะฮะ
นอนหลายเลยหลาย
นอนหลายหน้าขาวเบิดวะจันหน่อง ขาเป็นหายตัว หายดีอะตัว
บวมอยู่ครับมันเคล็ดขาเคล็ด
อ๋อ
กระดูกเตะกระดูกติดเลย
สวัสดีป๋าเยี่ยมป๋ายิ้มมนไวโอ้มือนี้ทีมงานคือยังหนาแปลกๆหลายแต่ว่าประดับไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไงเดี๋ยวเดี๋ยวมึง
นี่ยังไง
ได้หน่อยนี่นี่กันตะมูนนะมันแหลมขึ้นเลยนะได้หน่อยเลยทีนี้มันตัวกันยังไงได้มาเนี่ย
ไว้ขาดคิดได้เลย
เออมึงเหนียวเด้อยิงเหนียวด้วยว่าเดี๋ยวแหลมขึ้นเลยนะดีมันสู่กันได้เดียวนี่
แลบดินด้วยแลบดินด้วยแลบดินออกมาอีก
ของเจ้าพวงเพิ่มอีกว่านเพิ่นเล่าตอนนี้
ประการมันได้ว่าหมอนี่ กินประการมันได้ว่าหากินว่าเป็น
ก็มาได้สี่แบบไม่ได้มึง
แลบดินมึงไม่เดียว
เอาแล้วไปเอาโอ้ยไก่ยังไงโอ้ยจ้าแกไก่อยู่
เอ๊ะ
โอ้ยได้บักลำหัวแล้วมาแซ่บเลย
เอ๊ะ
ทำไมเขาต้องแกล้งด้วย
เอ๊ะติดมือติดมืออะหยะวะสวัสดีคุณแม่ ผ้าเลาะครับ โอ้ย โอ้ผู้ใดเล่นเอาศาลาเลยวะนี่วะผู้ใดล่ะ ได้ศาลาเลย ได้ศาลาเป็นหลังเลยครับพญเบิ่มไปครับขั้นใดบัดนี้พญเบิ่มโอ้ขึ้นแล้ววะนี่เต็นท์ใหญ่เต็นท์ใหญ่เต็นท์หลักขึ้นแล้วโอ้ยฮ้อนหลายพี่น้องฮะโอ้ยมาถ่ายลูกไส้มาหน่ะเป็นบ่นี่
ผ้าใบผ้าใบมันจะเป็นอย่างนี้ผ้าใบ
เอ้ยก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดอาหารตามสั่งสบายดีว่ะลูกพี่
ยอดเลยครับ
ครับนอนตากแอร์เย็นเย็นฮ้อนฮ้อน
ไอแอร์พอไหม นี่แหละครับคือเราต้องอาศัยแอร์ครับอยู่ว่าอยู่เนี่ยนอนตากแอร์เย็นเลยครับเย็นเย็นขนาดเลย
เออนอนตากแอร์เย็นเย็นฮ้อนฮ้อน เย็นเย็นฮ้อนฮ้อนแล้ว
เย็นเย็นร้อนๆเออ
โอ้สุดยอดเลย
อาจารย์มาแต่ไหนเนี่ย
มาจากไหนมาจากด้านหน้าเวทีโอ
โอ้ไปซื้อน้ำโคโลกเลย
้ ฮ้อนดี
โอ้ยสุดยอดเลยครับ
บ่ไหวเลย
อย่าโยกอย่าโยกพูดต่อปลาพุทธะ
บ่ไหวเลยต้อง
หายเย็นเย็นดิ
หาอย่างเย็นๆตบ
ขนาดสี่โมงกว่าสิห้าโมงก็ยังไม่ทันเห็นนั่นอยู่
ยังมันหายเนาะ
แดดยังบ่อ่อนอยู่
ยอมอีหลีว่ะมื้ออื่นสองร้อยกว่ากิโลครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปกับเซบี้ซะเนี่ยนะ
ฝากคำ
เป
เป็นหยัง
เปลี่ยนหน่อยเราเนี่ยอย่าเอาเราเปลี่ยน
โอ้เสือกบ่ถึงเป้หน่อยสิผูกได้อยู่เสาต้นนี้กับเสาต้นน่ะ
ก็พอดีแล้วนั่นล่ะ มันเป็นยังไงอยู่เอาเงาะน้อยเดียวไหมบ่บ่เติงไหม
นี่แหละมันจั่งสนุกดีนี่จั่งบ่บีบบังคับเจ้าของ
เอ๊ะหยุดสองมื้อไปเรือนบ่ได้ไปเรือนบ่หือคือบ่เห็น
โอ้ยบ่เหลือแล้วครับแต่บ่หยุดในก็ยังขนาดนี้ยังต่อยสำลีมาอยู่
เออปลาเต็มของวะ
ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ
เออพอได้อยู่ได้
บ่บ่ถือบ่ถือว่าแห้งแล้งปานใด
อ๋อ
ถ้าอยากกินปลาซิวก็ได้กินอยากกินปลาข่อก็ได้กินนะ
อ๋อ
เลือกได้
เลือกได้พร้อม
หนองผม
เวลาเวลาก็เลือกได้
เวลาก็ได้ได้เพราะว่ามันเป็นหนองของเจ้าของ
อ๋อ
สิหว่านยามใดก็ได้นะ
คือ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 
แล้วบ่มาฝากหมู่ฝากพวกเลย
ฝากบ่ได้ของแบบนี้
โอ้ยนี่ฝากบ่ได้ของไผของหนองไผหนองมันครับ
น้องไผน้องมัน
แม่นสิลงมั่วซั่วได้จับเด้
อืมมั่วซั่วกันบ่ได้ตั่ว
โอ้ยปรับไหมไถ่โทษเลยล่ะครับแม่นบ่แม่นบ่ไอ้ท่าน
แม่นแล้ว แม่น
บ่ได้ครับบ่ได้บ่
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ไปสองมื้อยามใส่จักรอบ
อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์ครับก็บอกบ่ได้เนาะเพราะว่าห่าลางเที่ยก็ฝนตกฝนลงเราก็ออกบ่ได้
อ๋อ เออ
อืมถ้าได้ก็
ฟ้ามืดมาก็แม่นแล้วตั่ว
นั่น แม่นแม่นล่ะครับแม่นค่อยหาธรรมดาล่ะก็เอาไฟใส่หัวแล้วก็ไปเท่านั้นล่ะครับ
เออ
หายามสอกยามไซไปซั้นตั่ว
เออ
เมื่อยก็เข้าบ้านนอนตั่ว
เออ
แม่นบ่แม่นอันบ่แม่นให้เลยอัน
อืม คิดมันก็ออกไปยามอีกอืม
อืม
เอ๊ะซื้อให้ลูกซื้อนกหวีดได้บ่ล่ะ
เดี๋ยวยานอนหลับเลยแหล้ว
ให้เงินลูกไปเซเว่นตั่ว
<laughs> โอ้ประสบการณ์ประสบการณ์เออ
เอาเอาลูกเอาลูกเอาเงินไปเข้าเซเว่นพ่อสิอยู่เรือน
เออประสบการณ์ผู้เฒ่าเด้อครับประสบการณ์เขาเจ้าเคยผ่านมาก่อนเนาะนี่แหละครับเขาเจ้าอาบน้ำร้อนมาก่อน
เออ ไผ
บ่รู้ก็ได้ยินเพิ่นว่านั่นล่ะ
ว่า
ว่าอั่นอันซื้ออิหยังไฟรูปไปเซเว่นเซาบอกนี่แหละครับก็ได้ยินมาจากอาจารย์นี่แหละ
เออ เอ
ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกเรื่องจั่งซี้ก็ได้ครับก็บ่ทันถึง
อ เอาก็ต้องลูกอยู่ก็กวนพ่อเนาะ
ครับนั่นล่ะนี่นี่
พ่อกลับบ้านก็อยากพักผ่อน
ครับนี่แหละเราก็
พอเราอยู่ปุ๊บลูกก็กวนเราก็บ่ได้พักผ่อนเราก็ต้องเอาลูกเอาร้อยหนึ่งไปเซเว่นสิซื้อหยังก็ซื้อเด้อ
ครับครับ ครับ อืมนี่แหละครับนี่นี่ๆ
อย่าฟ้าวมาเด้อล่ะ
ครับครับครับ
ไปก็ซื้อให้มันเบิดเซเว่นเบิดเงินร้อยหนึ่งหั้นล่ะ
ไปซื้อนกหวีดซื้อนกหวีดได้หยังตั่วซื้อนกหวีดมาจำ
ซื้อนกหวีดเวลา
อ๋ออย่ามามาเอากระเป๋ามานำทางติครับ
เออเป่าให้เรารู้
โอ้บัดนี้ลูกเลยมาซื้อนกหวีดลูกเลยซื้อไอติม
เออซื้อไอติมซื้อไอติมมันว่าเลียไอติมมาแลบแลบแลบเอ๊ะเสียงพ่อเลียอิหยังไอติมอยู่ข้างในว่าซะ
โอ้ อืม
มีแอร์ก็บ่เอิ้นหมู่มานอนนำเนาะ
เออยังว่า
เอา แน่อิจฉาอีกแล้ว
โอ้นิสัยนิสัยอะไรอ่ะ
เออ
โอ้
นี่นอนแอร์ผู้เดียวหัว
ยขอบ
ยังว่า
เอ้ย
โอ้ยสอดอเอ้ย
เออ
มีแอร์มีแอร์มีแอร์ก็เปิดหัวนอนนำ
เออ
พุ่นน่ะ
ยังรอยังอยู่พุ่นเออยู่นี่แหมคือบ่ว่าสิ
จักเหลผุดสองสามเครื่องเฉพาะเขานอนอยู่นี่เนาะ
เอ้ยเบิ่งดูไปยังพุ่นนอนเต็มอยู่ก็ตาก
เอ้ย
มีแอร์ก็บ่เอิ้นนะพุ่น
แอร์ได้อยู่
เพิ่นล่ะ
สองสาม
สบายปานหยัง
ไม่ปันหมา
ไปนั่งเฝ้ารถอยู่พุ่นเปียง
เออ
นั่งตากลมร้อนอยู่พุ่นน่ะ
เออ
มีแอร์มีก็บ่มาอยู่
เออ
ขอโทษได้หลาย
เออ
เออ
ว่าตั่ว
อืม
หม้องมันสบายบ่เลือก
โอ้บ่สบายเพิ่นเลือกเนาะ
เออ
นี่เนี่ยบีซีนี่หว่า
อุตส่าห์มาก่อนเนาะ
<laughs>
นี่
เอาพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับพ้อกันคลิปหน้าครับ
ขอบคุณแอร์เย็นๆครับขอบคุณแอร์เย็นจาก
ครับ จาก
จากที่ว่าการอำเภอเนาะครับเนาะครับผมที่ว่ามาติดตั้งให้ทีมงานสาวน้อยเฮาได้พักผ่อนครับเบิ่งเนาะครับ
ครับ ครับ พูดนะ
นอนเย็นตากแอร์ช่วยๆเลยครับ
เอ้ย หลายเครื่องพร้อม
สบายครับโอ้ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณนะครับสำหรับแอร์ครับผมครับขอบคุณครับ
<laughs> เอาพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ